ครับก็เต็มรถแล้ว ขนาดนี้วัว9ตัวกินไม่หมดครับ <laughs> เคยตัดไปน้อยกว่านี้อีกยังกินได้หมดเลย อย่างที่บอกครับไม่ใช่น้อยๆ <laughs> บรรจุ เต็มลำ ครับไปสบายครับ มีหญ้ามันสั้นครับสั้นมันละเอียด หนักครับหนัก หนักกว่าหญ้ายาวเพราะเป็นเม็ดด้วยครับนี่เป็นเม็ดด้วย มีเม็ด แล้วก็เม็ดข้าวครับหนักด้วย ลิง มีลิงห้อยท้าย นี่ครับ ทางตรงนี้ที่บอกครับ <laughs> เที่ยวก่อนลุยดูไปได้ครับหญ้าเต็มเต็มกว่านี้อีก แต่ต้องใส่สโลครับทางนี้ สโลมีสโลชั้นเดียวครับสโลหน้าเพา เป็นสโลหน้าเพาชั้นเดียว อันนี้ก็ไม่ได้ต้องใส่สโลครับใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เครื่องเวฟร้อยครับเวฟร้อยถ้า125แรงกว่านี้อีกครับ125จะแรงกว่านี้อีก ถ้าใครลุยๆก็แนะนำ125ขึ้นครับ ลุยงานหนักครับลุยงานหนัก บรรทุกหนักนะครับ แนะนำให้125ขึ้น200ยิ่งดี 150ก็ใช้ได้แล้ว125ก็ไปสบายครับนี่ครับ ไม่ได้ใส่สโลครับเนี่ย ถ้าใส่สโลจะพุ่งกว่านี้อีก มีเด็กรถดูรถ <laughs> ต้องดูรถปลอดภัยครับ ไปได้ พอ ครับสโลไม่ได้ใส่นะครับเนี่ย สโล ไม่ได้ใส่สโลนะครับออกมาเมื่อกี้เนี่ย ถ้าใส่สโลจะพุ่งดี ขี่ทางเรียบให้ดู ครับนี่ก็ห้อยท้าย3คน <laughs> นี่ครับ ขึ้นเนินนะครับเนี่ยขึ้นเนิน ไอเตอร์ขึ้นมาดิ นี่
ไอ้ดูตรงนี้โคตรซา
ครับก็ เพื่อเป็นแนวทางครับ <laughs> เพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่กำลังจะสร้างคิดที่จะสร้าง <laughs> กำลังยังไม่สร้างกำลังจะสร้างก็แล้วแต่นะครับให้ดูเป็นแนวทาง เป็นแนวทางเป็นการลู่ทางตัดสินใจแล้วแต่นะครับแต่แบบใครจะสร้าง เป็นแนวทางรู้ไว้ใจว่าใส่บาแบกครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจด้วยครับผมจะเอมือหนึ่ง